สำหรับเครื่องมือที่จะใช้ในการประกอบรถพับที่เป็น complete กล่องมานะครับ ก็จะมีกรรไกรที่เราไว้ใช้ตัดไอ้สายรัดกล่องแล้วก็มาตัดพวก cable tie หกเหลี่ยมที่ใช้กับรถรุ่นนี้จะใช้ทั้งหมด3เบอร์ก็จะมีเบอร์4 5 6สำหรับ เบอร์4เบอร์5เบอร์6นะครับแล้วก็ประแจที่เป็นประแจไว้ใช้เฉพาะกับการไขบันไดให้แน่น แล้วก็ตัวกล่องอะไหล่ที่ให้มาเราเปิดดูในกล่องอะไหล่ที่ให้มารถกล่องนี้ ภายในกล่องชิ้นแรกที่เราจะเป็นตัวเบาะ นะครับ แล้วก็ตัวปั๊มเบรกหน้า มาควบคู่กับใบดิสแล้วก็ ตัวสายเบรกหน้า ตัวนี้จะเป็นแกนปลดเร็วของล้อหน้า แล้วก็จะมีตัวใบอีกหนึ่งชิ้น ที่เหลือก็จะเป็นพวกทับทิม ซึ่งส่วนใหญ่จะไม่ค่อยติดกันอยู่แล้วส่วนใหญ่คือถ้าหลักๆเราใช้ตัวแจ้งเตือนเราจะใช้เป็นพวกไฟกระพริบจะปลอดภัยกว่า พวกนี้ ไม่ค่อยแนะนำให้ใช้แต่ทางโรงงานต้องมีแถมมาเป็นเบื้องต้น แล้วก็อีก2ชิ้นก็จะเป็นน็อตยึดตัว คาลิเปอร์ของดิสตรงล้อหน้านะครับ อีก2ชิ้นเล็กๆสองชิ้นเล็กสองตัวนี้จะเป็นตัวเก็บปลายสายเวลาเราติดตั้งเสร็จ แล้วก็ตัดตำแหน่งของสายให้เรียบร้อยแล้วตัวนี้จะเป็นตัว เก็บปลายสายกันสายมันแตกออก นี่คืออุปกรณ์ที่มาในกล่องอะไหล่ของเขานะครับ อันนี้ก็จะเริ่มทำการแกะตัวชิ้นอุปกรณ์มานะครับ ใช้ตัวไหนกับให้ผมใช้การตัดตัวตำแหน่งชุดนี้จะเป็น ชุดของแฮนด์ แล้วก็จะมี ตัวถัดไปที่เราเจอก็จะเป็นตัว หลักอาน ก็จะโดนแพ็คมาแบบนี้นะครับ ตำแหน่งชิ้นหนึ่งที่เขาในพ่วงมาก็จะเป็นตัวชุดคอนะครับ ตัวนี้จะเป็นชุดคอด้านหน้า จะมีชุดคอของรถพับให้มา อันนี้ก็แกะทั้งโฟมแล้วก็ cable tie ออกให้หมด step ต่อไปนะครับก็จะเป็นการติดตั้งตัวใบดิส ตัวนี้จะใช้ประแจหกเหลี่ยมเบอร์4เราจะแกะน็อตออกก่อน ส่วนตัวน็อตที่ ลูกค้ามองเห็นคราบสีเงินน้ำเงินแปะอยู่ตัวนี้จะเป็นน้ำยากันคลาย เพื่อไม่ให้ตัวตำแหน่งน็อตของใบดิสมันคลายตัวได้ เวลาไขมันเลยจะ ฝืดๆอืดๆนิดนึง แต่ตัวน้ำยาตัวนี้จะช่วย save ไม่ให้น็อตมันคลายตัวออกได้เวลาเราใช้งานไปนะครับ ตัวนี้ลูกค้าก็ไขเช็คแน่นให้ครบทั้ง 6 ตัวนะครับ พอได้ล้อ กับติดตั้งใบดิสเสร็จแล้ว step ต่อไปก็จะติดตั้งตัวชุดคอเข้าไปนะครับ ชุดคอเราจะเปิดตัว safety ออกก่อน แล้วก็เปิดตัวล็อกออก พอเปิดตัวล็อกออกเราจะเจอตัวหกเหลี่ยมเบอร์ 6 กับลูกเบี้ยวตรงนี้ ชุดนี้จะเป็นชุดของ ตำแหน่งนี้ครับล็อกคอ วางลงไปได้เลย ครับ แล้วก็กลับด้านของตะเกียบ เพราะตอนมาเขาจะพับตะเกียบเข้าไปด้านใน แล้วก็ปรับหันตะเกียบออกมา จะสังเกตตรงเดือยที่จะยึดล้อมันจะยื่นออกมาด้านหน้านะครับ แล้วก็ตรงด้านหลังจะมีจุดยึดตำแหน่งของตัว caliper disc ตรงนี้ให้อยู่ด้านหลัง เสร็จแล้วเบื้องต้นคร่าวๆก่อนตอนเราประกอบ ใกล้เสร็จสัก 90% เราค่อยมาตั้งองศาคออีกทีหนึ่งแต่เบื้องต้น ให้สังเกตตำแหน่งของการพับคอว่ามันจะมาอยู่เยื้องประมาณนี้ พอถึงตรงนี้แล้วเราล็อกน็อตเบอร์ หกเหลี่ยมเบอร์ 6คร่าวๆ ตึงๆมือก็ได้ครับ ตึงๆมือไว้ก่อน แล้วก็ยกขึ้น แล้วก็พับล็อกไว้ก่อน step ตัวต่อไปก็คือวางชุดคอแฮนด์เข้าไปกับชุดคอตัวเมื่อกี้นะครับ ชุดคอแฮนด์ลูกค้าจะสังเกตได้มันจะมีบ่า ให้อีกด้านหนึ่งมันจะกลมใช่ไหมครับ อีกด้านหนึ่งจะมีบ่ามันจะมา support กับริมตัวที่อยู่ในชุดคออยู่แล้ว เราก็วางลงไปได้เลย แล้วก็ ปรับเร่งตัวปลดเร็วของชุดล็อกคอแฮนด์ให้ตึงๆมือแล้วก็พับล็อกดู ตำแหน่งของการพับล็อกตำแหน่งนี้พยายามให้ตึงมือได้เท่ามากที่สุดที่เราจะ มีแรงผลักนะครับ คือยิ่งแน่นยิ่งเสถียรดี ตำแหน่งนี้เสร็จแล้ว ตำแหน่งต่อไปก็คือการวางล้อหน้าเข้าไปที่ตัวตะเกียบ ตรงนี้จะวางได้เลย เสร็จแล้ว เอาปรับขาตั้งลง เพื่อที่จะตำแหน่งรถจะได้อยู่ นิ่งให้เราทำงานได้ง่ายขึ้น ใส่แกนปลดเร็ว แกนปลดเร็ว วิธีสังเกตก็คือตัวฝั่งพับปลดเร็วอ่ะจะอยู่ฝั่งเดียวกับใบดิส ตัวสปริงมันจะอยู่สองข้างนะครับ ด้านเล็กหันหาเข้าหาตัวดุมล้อทั้งสองฝั่ง แล้วก็แทงสอดเข้าไปได้เลย อีกฝั่งหนึ่งก็สปริงก็คือด้านตัวเล็กเข้าไป แล้วก็หมุน เข้าไปให้ ตึงๆมือ พอตึงๆมือแล้วลองพับดู ถ้าลักษณะนี้คือมันแน่นไปให้เราคลายฝั่งตัวเมียออก แล้วพับล็อกในตำแหน่งที่ตึงๆมือ ตำแหน่งนี้ผมยังไขแน่นไปนิดนึง ผมจะคลายฝั่งตัวเมียออก แล้วก็กดพับล็อก น้ำหนักมือจะประมาณหนืดๆมือนิดนึงครับ ตรงนี้ก็จะจบเสถียรแล้ว step ต่อไปเป็นการยึดตัวคาลิเปอร์เข้ากับตำแหน่งของจุดยึด ตัวแรกเขาจะให้มาตำแหน่งเนี้ย เราอย่าเพิ่งไปไขแน่นนะครับ ให้ไขตำแหน่งตัวแผ่น spacer เข้ากับตัวตะเกียบก่อน น็อตเขาจะให้มา2ตัว วิธีสังเกตก็คือตัวตำแหน่งตัว stop สายรัดสายเบรกเนี่ยมันจะชี้ขึ้นด้านบน เราก็ทำการสอดเข้าไปได้เลย แล้วก็เล็งตัว spacer ให้คู่กันกับตัวหูของตะเกียบ แล้วก็ยึดน็อตเข้าไป ตำแหน่งน็อตตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ จะมีไอ้กันคายแต้มมาให้ ไม่ให้เกิดการคลายตัวระหว่างการใช้งาน ตำแหน่งนี้เราจะใช้หกเหลี่ยมเบอร์4เอ้ยเบอร์5นะครับ เบอร์5ตำแหน่งนี้ไขแน่นได้เลยทั้งสองตัว การตั้งองศาของตัวคาลิเปอร์มันจะอยู่ที่ตำแหน่งตัวนี้ เพราะฉะนั้นสองตัวนี้เรา ไขแน่นไปได้เลย ถ้าไม่มีประแจ torque เช็คตำแหน่งนี้ไม่ต้อง ซีเรียสนะครับ ไม่ต้องใช้ประแจ torque ก็ได้ก็คือไขแน่นแน่นด้วยแน่นด้วยการตึงมือเต็มที่ได้เลยครับ พอเราได้สองจุดนี้ ต่อไปก็จะเป็นการ วางสายของตำแหน่งของสายเบรกหน้าเข้ามาหาตัวคาลิเปอร์ step ต่อไปจะเป็นการติดตั้งตัวสายเบรกหน้านะครับสายเบรกหน้าเราก็ทำการแกะมาก่อน ตัวสายเบรกหน้าสายเบรกหน้าโดยพื้นฐานของพวกจักรยานแล้วส่วนใหญ่จะอยู่ฝั่งซ้ายอยู่แล้ว ให้ลูกค้าผลักมือเบรกหงายขึ้น พอหงายขึ้นจะสังเกตเห็นตัวตำแหน่งที่จะล็อกหัวค้อนของสายเบรกเนี่ยจะอยู่ลักษณะนี้นะครับ แล้วเราปรับตัว ปรับเร่งสาย พอปรับตัวเร่งสายมันจะมีตำแหน่งของรอยผ่าไว้ให้สายเบรกเนี่ยวิ่งผ่าน เราหมุนมาให้สองตำแหน่งนี้มันตรงกัน ก็คือตัวน็อตแล้วก็ตัวล็อกนะครับ แล้วก็ตรงกับตรงมือเบรกรอยผ่ามันจะวิ่งเป็นเส้นตรงมา แล้วเรา ดึงสายเบรกออกมา วางตำแหน่งหัวค้อนลง ลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ ผลักหลบ แล้วก็ล็อกตัวนี้ไว้ผลักหลบหมายถึงเปลี่ยนตำแหน่งของรอยเส้นผ่าน่ะให้มันเปลี่ยนเป็นตำแหน่งอื่น สายเบรกเราจะได้ไม่หลุด แล้วผลักมือเบรกกลับลงมา ตรงนี้ทิ้งไว้ก่อนก็ได้นะครับ เราจะมาปรับองศามือเบรกไปพร้อมกันเลย คราวนี้ในการตั้งองศามือเบรก ในองศาการ control รถพวกนี้เราจะไม่ตั้งมือเบรกขนานกับแฮนด์ หรือว่ายกมากขึ้น เวลา control เบรกมันจะปวดข้อมือ เพราะฉะนั้นถ้าตามองศาที่นิยมใช้งานกันก็คือการปรับองศาเฉียงลงไปสักประมาณ 45 องศาทั้งสองข้าง พอเราได้ในตำแหน่งที่เราวางมือสบายแล้ว ล็อก มันเป็นเบอร์5ครับไม่ใช่เบอร์4ล็อกตำแหน่งนี้ฝั่งขวาก็เหมือนกันครับ ให้ balance กับฝั่งซ้ายที่เราปรับองศาไว้แล้ว พอได้องศาที่เราเล็งแล้วมันตรงกันแล้วก็ล็อก ตามที่ตัวตำแหน่งของ shifter shifter ที่เขาให้มามันก็จะยังไม่ได้ล็อกนะครับ shifter ให้มา เราก็ผลัก shifter ให้ชนกับมือเบรก มันจะเป็นตำแหน่งพอดีกันเลย ในตำแหน่งนี้ แล้วก็ทำการล็อกมือเกียร์ด้วยหกเหลี่ยมเบอร์4การไล่ตัวทิศทางของสายเบรกลงไปหาตัวคาลิเปอร์เบรกข้างหน้า ดึงสายให้ตรง แล้วก็ ตรง ตำแหน่งของการ ในทิศทางมาของสายเขาจะมีท่อบังคับอยู่ตรงตะเกียบนะครับท่อบังคับสายเบรกเราก็สอดผ่านรูท่อนี้ได้เลย1จุด ลากสายนำสายลงมา ครับแล้วก็มา ลงตรงจุด stop สายรับสายตรงของตัวปั๊มเบรก ก็วิ่งผ่านลงมาได้เลย ครับ step ต่อไปก่อนที่เราจะทำการล็อกสายเบรกเนี่ยให้เราทำการตั้งตัวคาลิเปอร์ให้ผ้าเบรกกับ ผ้าเบรกทั้งสองฝั่ง มันจะอยู่ด้านในนะครับมันจะเป็นผ้าเบรก อยู่ซ้ายกับขวา เราจะตั้ง center ให้ใบ disc วิ่งผ่านตรงกลาง balance ทั้งซ้ายทั้งขวาให้ใบ disc วิ่งอิสระ ก็เล็งใบ disc เราจะมองผ่านลงไปนะครับแล้วก็เล็งใบ disc ระหว่างซ้ายกับขวาน่ะ ให้ใบ disc วิ่งผ่านตรง center ตรงกลางได้พอดีแล้วก็ทำการล็อกไว้ step ต่อไปก็จะเป็นการ ล้างตัว ล็อกตัวสลิงสายเบรกครับปรับตั้งเข้ากับตัวคาลิเปอร์ ลูกค้าจะสังเกตนะครับให้เราเปิดน็อตตัวนี้ลงมาก่อนคลายลงมานิดนึงจะเห็นบ่ากับตัวแหวนตัวหนีบสายอยู่เราสอดสายผ่านเข้าไปได้เลย สอดสายผ่านเข้าไปลักษณะนี้ แล้วก็ไขตึงๆมือก่อน ครับ เสร็จแล้วยกตัวก้านดึงสลิงขึ้นนิดนึง นะครับดึงสายให้ตึงแล้วยกขึ้นนิดนึงดึงขึ้นนิดเดียวก็พอครับระยะเบรกมันไม่ได้ต้องการเยอะ แล้วเราก็ล็อกสาย พอล็อกสายเสร็จ ก็เช็คระยะมือเบรกดูว่าอยู่ในตำแหน่งที่พอดีหรือยัง ครับมันจะอยู่ระยะประมาณนี้ พอได้ตำแหน่งระยะเบรกที่เราต้องการแล้ว ก็ลงมาทำการตรวจเช็คดูว่าตัวคาลิเปอร์ กับ ใบจาน disc วิ่งผ่านกันได้ปกติไหมหรือว่าเบรกติดไปหรือมีเสียงดังไหมครับให้ได้ feel ประมาณนี้ step ต่อไปก็จะเป็นการติดตั้งตัวหลักอานกับเบาะเนี้ย ก็ใช้การสวมเข้าไปได้เลยเสร็จแล้วในการปรับรางเบาะให้ลูกค้าปรับรางเบาะให้อยู่ใน รางเบาะให้อยู่ในช่วงตรงกลางๆนะครับหรือค่อนไปข้างหน้านิดหนึ่งก็ได้ ครับคร่าวๆประมาณนี้ ในตำแหน่งนี้เราจะไขตึงมือคร่าวๆก่อน เพื่อที่จะเอาตัวหลักอานไปเสียบกับตัวเฟรมแล้วก็ปรับองศาเบาะอีกทีหนึ่ง แต่ถ้าขั้นตอนของทางเราประกอบเราจะเอียงท่อสักประมาณ 75 องศาแล้วเบาะขนานเสร็จแล้วตบหัวมันลงนิดนึง มันจะได้ feel ประมาณนี้ เพราะว่าตรงท่อรับหลักอานของตัวเฟรมจักรยานมันจะเยื้องหลังไปอยู่แล้วใช่ไหมครับเราก็เลยต้องเอียงท่อสัก 75 แล้วปรับองศาเบาะ ในตำแหน่งที่เราอยากจะได้คือขนานเสร็จแล้วกดหัวมันลงนิดนึง ในตำแหน่งนี้มันจะทำให้เรานั่งปั่นรถสบายขึ้นพอเราได้ตึงเสร็จแล้วเรามา สวมติดตั้งลงตรงท่อ ตำแหน่งนี้ หมุน เอามือประคองตัวเมียไว้นะครับ ตรงปลดเร็วของหลักอาน แล้วก็หมุนตัวนี้เร่งขึ้น แล้วก็พับล็อกดู ถ้าอย่างนี้คือ อ่อนไปมันจะล็อกไม่อยู่ เราก็เร่งขึ้น หรือใครถนัดเร่งฝั่งตัวเมียก็ได้ ครับได้ทั้งสองฝั่ง แต่ถ้าไม่พอก็ นิ้วประคองนะครับ แล้วก็หมุนตัวนี้ ครับปรับองศาความสูงของหลักอานตามที่เราต้องการ แล้วก็พับล็อก จะได้ feel นี้ ต่อไปก็จะเป็นการตั้งองศาเบาะ เราจะไม่ปรับเบาะให้หน้าทิ่มลงเยอะ เดี๋ยวเวลานั่งปั่นแล้วมันไหลลง พอองศามันไม่ได้เราคลายน็อตตัวล็อกหลักอานเนี่ย ออกก่อน แล้วก็ปรับองศา ให้ได้ feel ประมาณนี้ครับ ขนานก่อนแล้วก็กดหัวลงนิดนึง กดหัวลงนิดนึง แล้วก็ล็อกได้เลย ตำแหน่งนี้เราล็อกเราไขแน่นไปได้เลยครับ ส่วนปลายจมูกของเบาะอาจจะตรงไม่ตรงเดี๋ยวเราปรับที่ตัวปลดเร็วอีกทีหนึ่งในตำแหน่งนี้ลูกค้าก็ล็อกน็อตแน่นได้เลย ยิ่งแน่นเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับ ตัวนี้ตัวเฟืองที่ล็อกองศาของเบาะจะได้ไม่รูด ถ้าไขหลวมๆแล้วน้ำหนักเยอะๆมานั่งพอรูดกระดกไปกระดกมาเนี่ย ตัวเฟืองล็อกริมตรงนี้พอรูดแล้วมันจะล็อกเบาะไม่อยู่ทันที เพราะฉะนั้นตำแหน่งนี้ลูกค้าไขล็อกให้แน่นได้ แน่นแน่นแน่นเท่าสุดแรงของเราได้เลยครับ พอได้เสร็จ เรามาปรับองศาของเบาะ ให้ตรงกับทิศทางที่ชี้ไปข้างหน้า นะครับพอสมมติว่ามันตรงเลยนะเราก็ล็อกแต่ต่อไปเป็นการติดตั้งตัวบันไดที่ให้มานะครับ บันไดให้เราสังเกตตรงปลายหัวน็อตมันจะมี R กับ L เลซ้ายไหลขวาครับ ซ้ายตัวซ้ายมันจะเป็นเกลียวซ้าย เวลาไขเข้ามันคือการหมุนทวนเข็มนาฬิกา เราติดตั้งไว้เลยหมุนทวนเข็มนาฬิกาจะเป็นการไขตัวเกลียวบันไดเข้าไป ไขสุดด้วยมือได้ครับ เสร็จแล้วเช็คแน่นด้วยประแจที่ใช้สำหรับไข ตัวบันไดที่เข้ากับตัวขาปั่นนะครับ ตัวนี้ต้องใช้ประแจค่อนข้างจะหนาและแข็งแรงนิดนึง เพราะเหลี่ยมตรงนี้มีโอกาสรูดได้ ตัวนี้หมุนทวนเข็มก็คือ ไขให้แน่น ฝั่งขวาก็คือตัว R ใช่ไหมครับ ตัว R จะหมุนตามเข็มนาฬิกา หลังเข้านะครับ หมุนตามเข็มนาฬิกา นำไปเลย พอเสร็จแล้วก็ไขแน่นตำแหน่งนี้ต้องแน่นนะครับลูกค้า ถ้าไม่แน่นเวลาเราปั่นใช้งานไปมันมีโอกาสล้างเกลียวของขาปั่นน่ะให้เสียได้ในตำแหน่งนี้ ถ้ากรณีไขตัวนี้ไม่แน่น สุดท้ายจะเป็นการตั้งองศาของตัวแฮนด์กับตัวคอที่เราจะพับนะครับ ให้ลูกค้า ใช้ขาหนีบที่ล้อหน้าไว้ก็ได้ครับ เมื่อกี้เราไขน็อตตรงล็อกคอไว้ไขตึงๆมืออยู่แล้วตำแหน่งนี้เราจะหมุนได้เลย ครับ เราหมุนเลือกองศาของชุดคอแล้วก็ชุดแฮนด์ให้ตรงอยู่ใน center ของการใช้งาน ก็คือ ตัวแฮนด์ center ตรงนี้ชี้มาตั้งมา 90 องศา ครับเล็งให้ตรง เล็งให้ตรงเสร็จ ลูกค้าเปิดตัวล็อกตรงนี้ออก เปิดตัวล็อกตรงนี้ออกใหม่นะครับ น็อตตัวนี้ที่เราไขตึงๆมือไว้เมื่อกี้เราเช็คแน่นได้เลยครับเนี่ย น็อตตัวนี้นะครับ เช็คแน่นได้เลย กลับมาครับ แล้วก็ล็อกอีกทีหนึ่งตามด้วยตัว safety ตำแหน่งนี้จบแล้ว คราวนี้มาตำแหน่งปรับระดับความสูงของตัวคอแฮนด์สูงต่ำตรงนี้ แล้วแต่ความถนัดของคนปั่น มันก็คือตำแหน่งนี้นะครับ เราเช็คอีกทีหนึ่งปรับหนืดๆมือนิดนึง นี่คือ step ของการประกอบรถ complete ของรุ่น T20